สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเด็กดีของครอบครัวเรานะคะเด็กๆคิดว่าเด็กๆที่เป็นเด็กดีของครอบครัวเนี่ยต้องมีลักษณะเป็นยังไงคะ มีหูสวยกว่าคนอื่น หรือมีตาสวยกว่าคนอื่นหรือเปล่า ใช่ไหมนะการเป็นเด็กดีต้องเป็นยังไง เอ้าก็ต้องทำตัวให้ดีใช่ไหมลูก แล้วอะไรล่ะที่เด็กอย่างเราทำดีๆได้ให้กับครอบครัวของเรา วันนี้คุณครูก็มีคลิปมาให้เด็กๆดูนะ เด็กๆลองดูนะคะว่าอันไหนเป็นตัวอย่างที่ดี และคลิปไหนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ไปดูกันเลยค่ะ
เด็กๆเก็บของเล่นได้แล้วลูก ได้เวลาทานข้าวแล้วค่ะลูก เก็บของเล่นให้เรียบร้อยไปล้างมือแล้วมาทานข้าวค่ะเร็ว
ค่ะแม่
ค่ะ
บาย
เด็กๆเก็บของเล่นไปทานข้าวลูก เก็บของเล่นให้เรียบร้อย ให้เข้าที่ให้เรียบร้อยแล้วไปล้างมือทานข้าวได้แล้วค่ะ
ค่ะแม่
เก็บของเล่นด้วยนะคะ
สักครู่นะคะ บาย ใส่เลย เก็บ นี่เดี๋ยวเขาก็เก็บ
เก็บให้เรียบร้อยค่ะ แล้วไปล้างมือลูกแล้วก็ทานข้าวค่ะ
บายตก ปิ้งปองปิ้งปอง เอ้า เราก็เอามา เราเก็บของเลย
เสร็จแล้วไปล้างมือทานข้าวลูกเก่งมากค่ะ
โอเคค่ะ
จากคลิปวิดีโอที่เด็กๆดูเด็กๆเห็นไหมคะลูก2ตัวอย่างที่เด็กได้เห็นใช่ไหมคะถ้าเป็นเด็กๆเด็กๆจะทำยังไงคะลูกเด็กๆจะเอาแบบไหนเป็นตัวอย่างเด็กดีต้องทำแบบไหนคะลูกเก็บของเล่นเองหรือว่าไม่เก็บหรือให้คุณพ่อคุณแม่เก็บเองคะเด็กๆโตแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บเองเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเก็บของเล่นให้เรียบร้อยช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กดีเด็กที่น่ารักก็ต้องปฏิบัติตัวให้ดีเก็บของเล่นเองคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ชื่นใจคุณพ่อคุณแม่ทำงานเหนื่อยๆเด็กๆช่วยเหลือตัวเองช่วยเก็บของเล่นเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นเด็กที่น่ารักเป็นลูกที่น่ารักค่ะ
แล้วเล่นอะไรเสร็จแล้วนะเราไปเล่นของเล่นดีกว่า เล่นอะไรไปเถอะ
เอา หนังสือก็ไม่เก็บ อุ้ยเสร็จแล้วไปด้วย ว้าไม่สิเสร็จแล้ว เลิกขอเก็บของก่อนนะ
เราด้วย เสร็จแล้ว
ไม่ พิมพ์เก็บ
เราจะช่วยกันเก็บของ
พิมพ์เก็บอันนู้นเนี่ยพิมพ์เก็บอันนู้น
วันนี้เราเรียนภาษาไทย
พิมพ์เก็บอันนี้ ไปเร็วเก็บของ
ไปแล้ว
ว้ายหมอจะตกแล้วจะตกแล้ว
เด็กๆ คะ เวลาที่เราอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียน เวลาที่เด็กใช้ของแล้วของส่วนตัวของส่วนรวม เด็กๆ ก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอื่น ไปทำอย่างอื่น เด็กๆ ก็ต้องเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าเด็กดีเด็กน่ารักก็ต้องทำตัวให้น่ารักแบบนี้เลยค่ะ น้องเนิร์สเสร็จหรือยังลูก แต่งตัวเสร็จหรือยังคะ เก็บกระเป๋าเสร็จหรือยังลูก เดี๋ยวไม่ทันโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวรถโรงเรียนมารับนะ
ยังค่ะ
เร็วค่ะ แม่อาบน้ำให้น้องอยู่ลูกเร็วค่ะ
ได้ค่ะ
รีบเลย แม่ต้องดูแลน้องค่ะเร็ว
ใส่เสื้อ
เนี่ยสายแล้วเนี่ย เดี๋ยวรถโรงเรียนก็มารอแล้วค่ะ
คุณแม่ดีต้องใส่กระเป๋า โอ้ย กระเป๋า แล้วก็ใส่แมส ไปข้างนอกต้องใส่แมสแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ อะไรบ้างที่เสร็จนะลูก ไหนใส่ถุงเท้าหรือยังคะ ไหนแม่ดูซิโอเคเก่งมากเลย
นี่ ใส่เสื้อแล้วค่ะใส่กระเป๋าแล้วค่ะ
ทำไมไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยล่ะลูก แม่อาบน้ำให้น้องอยู่ ของยังไม่เก็บเลย ต้องดูแลตัวเองนะคะ แม่อาบน้ำให้น้องแม่ต้องดูแลน้อง อย่าลืมนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดมือนะลูกล้างมือบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ไหนดูซิเสื้อเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว นี่คือยังไม่เสร็จค่ะ กระดุมเสื้อติดให้เรียบร้อยสิลูก คุณแม่สอนแล้วว่าให้ช่วยเหลือตัวเองให้เสร็จให้เรียบร้อย ใส่แมสให้เรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะ
ไปค่ะไปโรงเรียนเดี๋ยวสายสายแล้วแหละวันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวสายหรอกเพราะไม่แต่งตัวเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปค่ะแม่
ไปค่ะ น้องเนื้อเสร็จหรือยังลูกแต่งตัวเสร็จหรือยังคะ เก็บกระเป๋าหรือยัง เดี๋ยวสายนะคะลูก
ค่ะคุณแม่
เร็วเลยค่ะ
ใส่เสื้อ
ให้เรียบร้อยเลยแม่อาบน้ำให้น้องอยู่ แม่ทำกับข้าวให้น้องเร็วค่ะ
ใส่
เดี๋ยวสายหนูโตแล้วนะลูก เร็วเลย
ค่ะแม่ใส่เสื้อก่อนติดกระดุมด้วย นี่ เรียบร้อย กระเป๋า แม่บอกว่าให้เอาน้ำไปด้วย เราจะต้องไม่ ทานร่วมกับแก้วน้ำ ใส่ไป นี่ เรียบร้อย
สวมแมสให้เรียบร้อยด้วยนะลูกเสร็จหรือยังคะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
โอ้วันนี้ลูกเก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเลย เก่งมากดูแลตัวเองได้ไหนแม่ดูสิคะลูกถุงเท้าเรียบร้อย โอเค เก่งมากเลยค่ะ เด็กดีต้องเป็นแบบนี้เยี่ยมเลย ดูแลตัวเองได้แต่งตัวเองไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปโรงเรียนกันเป็นเด็กดีเก่งมากค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
เป็นเด็กดีนะคะลูกไปค่ะ
บาย
เห็นไหมคะจากในคลิปนะคะ เด็กคนไหนที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนที่จะไปโรงเรียนเห็นไหมลูก คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เหนื่อยเนาะเห็นจากในคลิปเนี่ย ดูแลน้องแล้วก็ยังต้องมาดูแลหนูอีกทำให้คุณแม่ได้เหนื่อยมากเลยแต่ขณะที่เด็กคนหนึ่งสามารถที่จะทำเองได้ทุกอย่างคุณแม่ก็ชื่นใจสบายใจค่ะ
คุณแม่คะคุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
คุณแม่พับผ้าอยู่ค่ะลูก
อืมคุณแม่ให้หนูช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เก่งมากเลย
ช่วยคุณแม่ดีกว่าน้องตาย คุณแม่จะให้หนูพับอะไรคะ
พับถุงเท้าแล้วกัน เดี๋ยวลูกพับถุงเท้าตัวเองนะคะ ลูกจับเป็นคู่นะคะ ถุงเท้าจะได้เวลาลูกใส่ไปโรงเรียนจะได้หาง่ายๆนะคะลูก
เป็นคู่แล้วไงต่อคะ
ใช่ แล้วก็พับค่ะลูกพับเลย
พับครึ่งอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็วางในตะกร้าให้เรียบร้อยเลยค่ะลูก โอ้ เก่งมากเลยค่ะ หนูเป็นเด็กดีมากเลยลูก ช่วยงานคุณแม่ได้ด้วย เยี่ยมเลย เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ตั้งใจเรียนแล้วก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วย เก่งมากเลยค่ะลูก โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ คุณแม่ก็จะเสร็จแล้วเหมือนกัน โอเค แล้วเดี๋ยวก็ยกไปเก็บในลิ้นชักของหนูนะคะ เวลาหยิบไปโรงเรียนก็จะได้ง่าย ไปค่ะ เอาไปเก็บช่วยคุณแม่ค่ะลูก
ได้ค่ะ เดี๋ยวหยิบน้องตายก่อน
โอเค เก็บหนังสือมาด้วย ไปค่ะ เก่งมากเลย
เด็กๆรู้ไหมคะ การที่เรารู้จักช่วยเหลืองานบ้านเนี่ย จะทำให้เราฉลาดขึ้นด้วยนะ เขามีคนบอกว่าเด็กที่รู้จักทำงานบ้าน รู้จักช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่พับผ้ารดน้ำต้นไม้ ยิ่งรู้จักทำงานบ้านเร็วเท่าไหร่เด็กๆก็จะยิ่งฉลาดมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะ นอกจากตัวเราจะเก่งขึ้นแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็เหนื่อยน้อยลง มีเวลาเล่นกับเรามากขึ้น สบายใจทั้งคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตัวเด็กๆเองด้วยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเห็นตัวอย่างในคลิปหลายๆตัวอย่างแล้ว วันนี้คุณครูมีงานให้เด็กๆด้วยนะ ให้เด็กๆเป็นเด็กดี ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอที่เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน กลับมาให้คุณครูได้ดูหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ